สวัสดีครับแตงโมลงปิยพงษ์ยิงวันนี้ครับเรามาติดตามข่าวสารนะครับของวงการฟุตบอลไทยวันนี้ครับเป็นวันที่สุภโชคสารชาตินะครับเดินทางกลับไปที่ประเทศญี่ปุ่นนั่นเองนะครับต้องบอกครับว่าถึงเวลานะครับที่เจ้าตัวจะไปสานต่อภารกิจนะครับในการที่จะทำให้คอนซาโดเรซัปโปโรกลับขึ้นมาอยู่สู่ J1 อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ปีที่แล้วเนี่ยเจ้าตัวเนี่ยนะครับกับสโมสรนะครับซัปโปโรเนี่ยพลาดท่าร่วงลงมาอยู่ J2 ปีนี้น่าสนใจมากๆนะครับเพราะว่าสุภโชคสารชาตินี่คือตัวหลักแล้วก็เปลี่ยนหมายเลขมาใส่เบอร์ 7นั่นหมายความว่านี่คือแกนสำคัญนี่คือตัวที่ซัปโปโรขาดไม่ได้และนี่คือความหวังของสโมสรเขาที่จะนำพานะครับไปกับทางด้านของทุกคนในสโมสรให้ทีมเนี่ยกลับไปสู่จุดเดิมให้ได้ข่าวไทยเนี่ยเราเล่นกันมาอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วว่าสุภโชคเนี่ยเป็นแบบไหนอย่างไรโดยเฉพาะช่องของเราเนี่ยต้องบอกว่าติดตามนะครับทุกความเคลื่อนไหวของเจลีกนะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยแน่นอนแหละครับว่าสุภโชคเดินทางกลับไปที่ญี่ปุ่นทางสื่อประเทศไทยก็ตีข่าวว่าเจ้าตัวเนี่ยเหมือนกับว่าอ่ะแบกความรับผิดชอบแล้วกันนะฮะเขาเรียกว่าความยิ่งใหญ่มันมาพร้อมกับความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับล่าสุดเนี่ยเดินทางไปสมทบกับเพื่อนร่วมทีมกับสโมสรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีภาพออกมาว่าเจ้าตัวเนี่ยมีน้ำตาซึมอะเนาะ ได้กลับมาอยู่กับเพื่อนได้กลับมาอยู่กับคนไทยเป็นเดือนๆรวมไปถึงได้เจอครอบครัวบางทีเวลาจะก้าวขากลับไปขึ้นเครื่องบินไปที่ญี่ปุ่นเนี่ยถึงมันจะไม่ห่างกันเท่าไหร่แต่มันก็มีน้ำตาบ้างเล็กน้อยเมื่อถึงคราวต้องรับใช้ชาติก็กลับมาแต่เมื่อถึงคราวที่จะต้องสร้างประวัติศาสตร์ของตัวเองก็ต้องกลับไปนั่นเองนะครับก็เป็นช่วงเวลาที่เขาเนี่ยล่ำรากับคุณแม่การเป็นนักฟุตบอลอาชีพเนี่ยผมจะบอกนะครับถ้าเราไม่นับเรื่องในสนามเนี่ยนอกสนามมันก็ไม่ง่ายนะนี่แหละครับเป็นตัวอย่างที่ว่าแม้ว่ามันจะแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะก้ำกลืนหรือว่ามันอาจจะต้องแบบเฮ้ยเสียสละบางอย่างแต่มันต้องไปครับมันไม่ใช่เพื่อตัวเองคนเดียวมันเพื่อชาติเพื่อสโมสรเพื่อฟุตบอลเพื่อทีมชาติของเราด้วยนะครับก็ยังไงก็แล้วแต่นะครับคิดว่าอนาคตของสุภโชคสารชาติเนี่ยกับประเทศญี่ปุ่นน่าจะไปได้ยาวๆแน่นอนนะครับแต่ถึงตรงนี้เนี่ยที่เราพูดกันมานี่คือสื่อไทยนะแม่ต้องไปดูสื่อเวียดนามเหมือนกันนะที่ลงข่าวโจมตีสุภโชคว่าอย่างงู้นว่าอย่างนี้เฮ้ยปากไม่ตรงกับใจนี่หว่านะฮะถึงโกรธหรือว่าโมโหหรือจะไม่ชอบยังไงก็แล้วแต่สุดท้ายก็มาทำข่าวนะฮะโกรธแต่รักนะอารมณ์ประมาณนั้นนะ เนี่ยทั้งสื่อของเวียดนามนะครับก็เล่นข่าวของสุภโชคเช่นเดียวกันนะครับบอกว่าสุภโชคเนี่ยกลับไปซ้อมที่ญี่ปุ่นเรียบร้อยแล้วพูดจานี้ไม่ค่อยมีต่อว่าอะไรเลยนะในพูดในเชิงที่ว่าเฮ้ยเนี่ยเขานักบอลไทยก็กลับไปญี่ปุ่น รายงานข่าวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเดอะเท้าบองดาหรือว่าเวียดนามเอ็กซ์เพรสคือมีหมดทุกสื่อนะครับนั่นหมายความว่าเอ้าว่าเราแต่ก็ติดตามข่าวของคนไทยนี่หว่าลงข่าวแล้วผมไปสืบมานะครับก็เพื่อนที่อยู่ที่เวียดนามก็บอกว่าข่าวของนักบอลไทยขายดีมาก คือต้องบอกว่าเอ้ากลับกลายเป็นที่ว่าข่าวของคนเวียดนามประมาณนึงได้แชมป์ก็ประมาณนึงแต่ข่าวนักบอลไทยเป็นที่โด่งดังให้กับแฟนบอลเวียดนามอย่างน้อยๆปากพูดอย่างแต่ใจพูดอีกอย่างนะครับคือใจก็แบบเฮ้ยอยากรู้อยากเห็นอยากตามเฮ้ยทำไมคนไทยทำได้ไปเล่นเจลีกที่ญี่ปุ่นเนี่ยแหมทำไมถึงต้องบอกแบบนี้เพราะว่ารายละเอียดทุกอย่างเนี่ยเขารู้หมดนะฮะสื่อเวียดนามบอกว่านี่เดี๋ยวกลับไปนะจากได้หมายเลข49ย้ายกลับไปแล้วก็มาเป็นหมายเลข19ตอนนี้มาได้หมายเลข7โอ้โหแสดงให้เห็นเลยว่าสุภโชคสำคัญกับเจลีกขนาดไหนหลังจากจบภารกิจกับทีมชาติไทยที่สำคัญเนี่ยสุภโชคสารชาติเนี่ยลงเล่นไป 58-59 นัดรวมทุกรายการสถิติสุดยอดเลยนะครับ11 ประตู 12 แอสซิสต์นะครับในฤดูกาล 2025 เขาจะมาใส่หมายเลข 7 ซึ่งก่อนหน้านี้เป็นของมูซาชิซูซูกินะตั้งแต่ต้นปีเนี่ยต้องบอกเลยว่านี่คือสิ่งที่สุภโชคสารชาติได้รับมอบหมายและก็ต้องกลับไปฝึกซ้อมถึงแม้ว่าจะตกชั้นก็แล้วแต่ขณะเดียวกันครับทางสื่อของเวียดนามก็ยังบอกอีกนะครับว่าหลังจากที่แพ้เวียดนามไปเนี่ยนะแล้วก็เจ้าตัวทำประตูได้แต่สุดท้ายแล้วสุภโชคก็ขอโทษแล้วนะ ผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กของเขาอ่ะนี่ก็คือข่าวสารของนักเตะทีมชาติไทย เชื่อไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับว่าข่าวนี้ในเวียดนามมาดังนะครับแล้วก็มีคนติดตามเยอะมากนะครับถ้าลงข่าวเกี่ยวกับบอลไทยเนี่ยบอกได้เลยว่าโอ้โหกระแสดีสุดๆนั่นเองนะครับแต่ในขณะเดียวกันนะครับถ้าพูดถึงศึกเจลีกประเทศญี่ปุ่นแล้วเนี่ยนักเตะไทยครับหลังๆมานี่ไม่ขาดสายนะครับในการเข้าไปโลดแล่นอยู่ในเวทีของฟุตบอลญี่ปุ่นไม่ว่าจะเป็น J1 J2 J3 เนี่ยมีตลอดทุกปีแล้วตอนนี้เนี่ยนโยบายของแต่ละทีมก็ค่อนข้างที่จะชัดมากๆเลยทีเดียวนั่นเองนะครับที่จะส่งนักเตะไทยเนี่ยเข้าร่วมที่การแข่งขันในเจลีกนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยก็จะมีเจริญศักดิ์ วงษ์กรณ์และอีกหลายคนเนี่ยตามไปเพียบเลยนะครับไม่ว่าจะสุภโชคเอกนิษฐ์ก็ตามนะครับถ้าพูดกันอย่างตรงไปตรงมาแล้วเนี่ยญี่ปุ่นกับไทยตอนนี้เนี่ยแทบจะเป็นทองแผ่นเดียวกันแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นโค้ชญี่ปุ่นที่เข้ามาทำทีมชาติไทยแทบจะทุกชุดอยู่แล้วนะครับแล้วนักเตะญี่ปุ่นที่เข้ามาในเมืองไทยอีกรวมไปถึงนักเตะไทยที่ส่งออกไปเตะยังเจลีกเนี่ยต้องยอมรับแหละครับว่าตอนนี้เนี่ยเราไปเรียนหรือว่าฝึกปรือวิชาจากสไตล์ Japan Way เนี่ยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันดีกว่านะครับว่าแต่ละคนเนี่ยเป็นแบบไหนอย่างไรบ้างแล้วในการที่จะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้ได้มากที่สุดจะเป็นยังไงนะครับตอนนี้เนี่ยคงจะต้องโฟกัสไปที่เจริญศักดิ์ วงษ์กรณ์แหละครับที่เป็นนักเตะไทย รายล่าสุดที่เตรียมได้โอกาสไปพิสูจน์ฝีเท้านะครับในดินแดนปลาดิบกับเซเรโซโอซาก้าซึ่งในรอบ 8 ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็มีแข้งช้างศึกทั้งหมด 6 รายที่เล่น J1 นะครับอ่ะก็มีทางด้านของชนาธิปสงกระสินแล้วแหละชนาธิปเนี่ยเขาเรียกว่าตั้งแต่ไปช่วงแรกเนี่ยสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างผลงานทำทุกสิ่งทุกอย่างได้จนกระทั่งเนี่ยขายไปยังคาวาซากิฟรอนตาเร่ครับนะครับมีมูลค่าแล้วก็ย้ายกลับมาประเทศไทยนะครับนี่คือนักเตะมูลค่าสูงสุดเลยนะ สำหรับนักเตะไทยเนี่ยที่ไปค้าแข้งในศึกเจลีกชนาธิปสงกระสินนะครับหลังจากนั้นครับก็ต้องบอกว่าธีราทรบุญมาทันก็เป็นนักเตะไทยคนแรกที่สามารถคว้าแชมป์ประวัติศาสตร์กับศึกเจลีกนะครับคว้าแชมป์เจลีกได้ถือว่าสุดยอดจริงๆนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยสร้างผลงานมากมายเป็นที่กล่าวขานไปทั่วเจลีกเลยแล้วก็กลับมาที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดจนถึงทุกวันนี้ เช่นเดียวกันกับธีรศิลป์แดงดานะครับแต่นี่โอ้โหต้องบอกว่าเก่งแล้วไงตอนไปนะครับไปซันเฟเซ่ฮิโรชิมาเกือบได้แชมป์นะโอ้ถ้าได้แชมป์นี่ก็แหม่ประวัติศาสตร์อีกเช่นเดียวกันนะครับ32 นัด 6 ประตูนะครับแล้วก็ย้ายไปชิมิสึเอสเพรานะครับก็อันนี้ก็ถือว่าไปช่วยทีมเขานะฮะเพราะว่าตอนนั้นทีมนี้ค่อนข้างแย่เหมือนกันนะธิติพันธ์พ่วงจันทร์ครับเป็นนักเตะไทยอีกหนึ่งคนที่ได้มีโอกาสไปที่ญี่ปุ่นแล้วก็ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยติดเรื่องของสัญญาการยืมตัวมากกว่าเรื่องของค่าเหนื่อยต่างๆเนี่ยนะครับหรือว่าค่า transfer นะครับรวมไปถึงสุภโชคสารชาติเนี่ยไล่เลียงมาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเราจะเห็นแล้วนะว่านักเตะไทยไปตลอดนะครับแล้วเราก็สานต่อ connection ที่ดีแล้วเราก็มีโค้ชญี่ปุ่นคือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยครับมันทำให้ทีมชาติไทยเนี่ยมาในสไตล์ญี่ปุ่นแทบจะทั้งตัวแล้วนะต่อไปนี้เนี่ยถ้าใครอยากจะพัฒนาศักยภาพผมว่ามองญี่ปุ่นเลยเพราะว่ามันฝังรากลึกลงไปเรื่อยๆแล้วว่าถ้าจะเก่งได้ถ้าจะไป บอลโลกได้ถ้าจะติดทีมชาติได้อันเนี้ยมันมีสูตรสำเร็จไล่เลียงมาอยู่แล้วว่าคนที่สำเร็จในยุคหลังๆมาเนี่ยไปเจลีกหมดนะครับนั่นหมายความว่าอ่ะมันมีบรรทัดฐานเหมือนกันนะถ้าทีมชาติไทยยังเดินทางแบบนี้ต่อไปนะครับสุภโชคเนี่ยก็ยังอยู่แล้วเพิ่งกลับไปอย่างที่เล่าไปเอกนิษฐ์ปัญญาตอนนี้ถึงว่า J1 ไม่ได้อ่ะก็ไปทีมอื่นลองดูซิว่าจะเป็นแบบไหนอย่างไรเอฮิเมะแล้วเขาอยากได้เอกนิษฐ์ปัญญามากๆด้วยนะครับถ้าหากว่าไปแล้วทำผลงานได้ดีนั่นก็เปิดประตูกว้างให้กับนักเตะไทยในรุ่นถัดไปนะครับและมิหนำซ้ำ BG ก็มีนโยบายส่งทุกปี8คนจะไปลีกไหนก็แล้วแต่ไปให้หมดเลยเจลีกนะครับได้ไม่ได้6เดือนแล้วค่อยประเมินนั่นเองนะครับอ่ะนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลที่เอามาเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับเพราะว่าลีกเดี๋ยวเขาก็จะมีการ pre-season แล้วก็เปิดฤดูกาลกันแล้วในช่วงเดือนหน้าเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ทราบข่าวความเคลื่อนไหวกับเจลีกที่นี่เช่นเคยนั่นเองถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมติดตามกันนะครับโดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหววันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ